รอดาวกันไหมครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ฝากกดแชร์นะครับทุกท่านนะ เมื่อคืนคือเบิร์นคักเบิร์นแน่นะครับพี่น้อง ของเราฟันไป54ออก55เนาะ ออก55ฮะออก55 99ว่าสันพี่น้อง อย่าลืมนะครับทุกท่านนะอย่าลืมวิ่งรูดนะกันทุนนะ คนละ3แชร์นะครับคนละ3แชร์รอสมาชิกแป๊บหนึ่งนะครับให้พร้อมกันเดี๋ยวอทำแป๊บเดียว นะครับ แป๊บหนึ่งครับพี่น้องแป๊บหนึ่งเด้อ100แชร์นะครับ100แชร์100แชร์100ท่านครับเข้ามาเร็วๆ อากาศเย็นจ้อยๆครับพี่น้อง อากาศเย็นน้ำไหน หายใจบ่อน้ำนั่น100แชร์นะครับ100แชร์นะ ตกลง สวัสดีครับพี่ก้อยสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับใครที่จะตามวันนี้ใครจะตามดาวโจรใครจะตามดาววีเนาะ ดาววีครับบอกผิดมีแต่ดาววีด้วยมันนี่สวัสดีครับพี่นุชสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ มาครับใครจะเอาแนวทางเป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทาง หนาวจ้าขอนแก่นโอ้ยหนาวเนาะบ้านเฮาสารคามกันหนาวครับดึกๆมากอากาศเย็นๆอากาศเย็นๆ แป๊บหนึ่งนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละ3แชร์ ใครไปก่อนไม่ได้นะเพื่อนนะ ใครไปก่อนไม่ได้เด้อ ใครที่จะตามนะครับวันนี้ใครจะตาม เดี๋ยวนะจับเลขก่อนนะครับแป๊บหนึ่งเด้อ 100แชร์100ท่านนะครับ เลขวิ่งวันนี้อชอบอยู่3ตัว0 1 2นะครับ0 1 2นะครับเลขวิ่งนะ เลขวิ่งวันนี้นะครับ เด่นเด่น3ตัวก็จะมี0 1 2ตอนนี้10แชร์คนละ3แชร์แชร์ให้อหน่อยเร็ว0 1 2นะครับอตัด1ออกอตัด1ออกดีกว่าเนาะ เดี๋ยวนะครับทุกท่านนะ จับสูตรไล่สูตรกันแป๊บนึง ตัด1ออกเอา0กับ2นะครับ แชร์แชร์จ้าขอให้ปังๆครับโอ้เมื่อคืนนี่พี่น้อง โดนบล็อกอีกละ อีกเฟซของอโดนบล็อกเรียบร้อยละ จึงได้นี่ เมื่อคืน เลขธูปของเรานะครับ2ดอกได้พี่น้องดอกแรกแตก3ตัวเลยเด้ดอก03ดอก03ไปแตกดาวโจรแตกดาวเศร้าดาวเศร้าครับพี่น้องเนาะ ดอกแรกแตก3ตัว อตามนะครับอตามทุกหวยนะครับทุกท่านนะ เลข ที่อจุดนะครับหวย อจะตามทุกหวยนะครับทุกท่านนะ แต่เมื่อคืนนี้ไม่รู้คิดยังไงไม่ตามนะครับทุกท่านนะโอ้ยเสียดายว่าสั่น3ตัวตรง3ตัวตรงเลยไอ้3ตัวเลยนะครับทุกท่านนะ ถ้าเหรียญ6กับก็3ตัวตรงเลยพี่น้อง วันนี้เลขทูปของเราก็151นะครับ151นะครับ ดาวยี่3ตัวแตก เนาะพี่ก้อยเนาะ เสียดาย ดาววี หรือดาวเศร้า ดาววีเนาะ เมื่อคืน ใครเข้ามาแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ ทักทายกันได้นะทุกท่านนะ บอกน้ำกันนะครับพี่น้อง ใช่ครับดาววี เมื่อคืนดาววีเนาะ เลขทูปปู่เรา891นะครับออก198นะครับทุกท่านนะโอ้เสียดายอีหลี อตามทุกดอกนะครับแต่เมื่อคืนไม่ได้ตามจริงๆยอมรับเลย ตามยันดาวนะครับทุกท่านนะ วันนี้เด่นๆก็มี102 102นะครับทุกท่านนะ เด่นๆของเรา102พร้อมกันหรือยังครับมา พร้อมกันหรือยังครับนอนเหมือนหรือบ่ นอนกันหรือยังเนาะวันนี้ใครไม่ตามเสียใจด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ดาวเช้าเข้ารูดอยู่เด้อจ้าเนาะ พี่ก้อยเนาะ ใครที่ชอบใครที่สายรูดนะครับ รูดไว้กันพลาดนะครับทุกท่านนะ เพราะว่าสายวิ่งรูดยังเข้าตลอดนะครับทุกท่านนะ สายวิ่งรูด แต่วันไหนเข้าตัวฟันวันนั้นจะสะใจมากเลยนะครับทุกท่านนะ มาหรือยัง02วันนี้นะครับเพื่อนนะ ระวังศูนย์ให้ดีเลยนะครับเมื่อคืนเบิ้ล55สังเกตดูออนไลน์สถิติดูนะครับเบิ้ล55จะมาศูนย์เลยนะครับเพื่อนนะ เบิ้ล55จะมาศูนย์เลยนะครับเพื่อนนะ ฝากกดแชร์ก่อนเร็ว แชร์ก่อนนะครับเพื่อนนะ เดี๋ยวเอาทำให้นะครับ ฝากกดแชร์ก่อนเร็ว สมาชิกเข้ามาเร็วๆ ก็มาเร็วๆเด้อพี่น้องเด้อ รอบดึกรอบดึกรอบดึก เดี๋ยวนะขอดูสูตรก่อนนะครับเพื่อนนะ รอแป๊บแป๊บ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับเพื่อนนะ ทำความรู้จักกัน ทำความรู้จักกันไว้ครับพี่น้อง บัตรทาถึงรางวัลที่หนึ่ง เนี่ย02สวัสดีครับพี่มินนี่สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ท่านที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามเพจไปกดติดตามหน้าเพจนะครับทุกท่านนะ กดติดตามหน้าเพจ กดถูกใจกดกระดิ่งนะครับมันเวลาออนไลฟ์สดมันจะแจ้งเตือนนะครับทุกท่านนะ มันจะแจ้งเตือนนะครับ สวัสดีครับ พี่พ่อลูกอ่อนบุรพาเข้ามาแล้วนะครับฝากกดแชร์คนละ3แชร์นะครับทุกท่านนะ ใจเย็นๆครับเดี๋ยว เบิ่งหวยก่อนพี่น้อง คนละ3แชร์คนละ3แชร์ใครไม่มีที่แทงจิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับทุกท่านนะบ้านอื่น ยังไม่รู้จักไม่รับประกันนะครับ ใครที่โดนโกงมาจากบ้านอื่นแทงบ้านอได้เลยรับประกันให้นะครับบ้าน HT นะครับ ใครที่ยังสงสัยเรื่อง ชื่อบัญชีอะไรทุกอย่างก็ทักหาอได้นะครับทุกท่านนะ ทุกท่านต้องจำเลขบัญชีให้ได้นะครับ บ้าน HT นะครับระวังโดนโกงนะครับโดนโกงเดี๋ยวนี้บ้านหวยเยอะมากนะครับเพื่อนนะ เป็นห่วง FC อนะ เป็นห่วง FC อนะครับเพื่อนนะเห็นว่าเขาจ่ายสูงๆจ่ายบาทละ99จ่ายบาทละ100จ่ายบาทละ98อย่างเงี้ยนะครับเพื่อนนะพวกนี้นะครับ ระวัง นะครับระวังนะครับอจะรับประกันเฉพาะบ้านที่อแนะนำนะครับเพื่อนนะ ใครที่อยู่เตรียมแคปนะครับอขอ เขียนก่อนครับพี่น้อง3แชร์แล้วค่ะอภัยขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับ วันนี้ขอให้ปังๆรอบดึก ดูน้ำกันด่วนๆนะครับพี่น้องง่วงนอนแล้วบ่ หัวจะ4 ทุ่มหนึ่งไหม เลขวันนี้มันก้ำกึ่งมากเลยนะครับเพื่อนนะ1กับ0กับ2 3ตัวนะครับเพื่อนนะมันไม่หลุดออกสักตัวเลย102นะครับเลขวิ่งเลขที่จะเอามาจับนะครับเพื่อนนะ102มันไม่หลุดออกสักตัวเลยนะครับ3สูตรนี่ชนนะครับ102นะครับ3สูตรนี่ชนเลขวิ่งนะครับเพื่อนนะเลขวิ่งเลขรูดนะแต่อจะเอาเดี๋ยวขอตัดสินใจแป๊บหนึ่งนะครับ ขอดูสูตรนี้ก่อน รอกันก่อนนะครับเพื่อนนะเข้ามาเร็วๆเข้ามาเร็วๆตอนนี้15ท่านนะครับ50ท่าน100ท่านเข้ามาเร็วๆยังบ่ง่วงนอนจ้าอยู่น้ำกันก่อนครับพี่น้องมืออื่นหยุดงานดอก ถ่าก่อน แป๊บหนึ่งก่อนเด้อ อคิดว่านะครับเพื่อนนะ ที่อเอาลงก็คิดว่าตัวนี้น่าจะเด่นที่สุดนะครับเพื่อนนะ น่าจะเด่นที่สุดน่าจะมานะครับใครที่ชอบนะครับเลขวิ่งเลขรูดนะเลือกเอานะ มี102นะครับ3ตัวมันเลขมันชนนะครับงวดนี้เลขมันชนเพราะว่ามันมาเบิ้ลนี่จับยากมาก แต่55ไล่สถิติดูมันก็มา0เลยนะ แต่0อเอาไว้ตัวหนึ่งแล้วครับเหลือ1กับ2นะครับเพื่อนนะ ถ้าได้ตัวเด่นมาแล้วก็เรามารวมกันกับจับกับเลขสูตรหนึ่งนะครับว่าจะเข้าไหมนะครับอทำแบบนี้นะครับที่เข้ามา3งวด แต่ก่อนมันเข้าบ่อยนะครับเพื่อนนะเข้าตัวฟันเข้าตัวฟันเลย ทีนี้มันมาเปลี่ยนสูตรนะครับมาเปลี่ยนสูตรหน่อย มาเปลี่ยนสูตรมันมาชะงักสักพักหนึ่งนะครับหลุดยาว นะครับ แล้วก็มาเข้าอีก3งวด นะครับเล่นระวังนะครับเล่นระวังด้วย ฮานอยวันนี้ก็ได้รอดตายพอดีครับพี่น้องฮานอยนะครับฮานอย ได้วิ่งรูด ไม่ได้ทุนแต่มารอด 7-2นะครับเล่นเม็ดเดียวแล้วก็ถูก3ตัวนะครับทุกท่านนะ3ตัวไม่เคยทิ้งนะครับมันจะมีหนักเบาหนักเบานะครับทุกท่านนะถ้าถูกมันก็คุ้ม เข้ามากันหรือยัง19ท่านมาครับ20 30 40ขอ50ท่านมา เดี๋ยวให้แคปเอาครับ50ท่านให้แคปเอาครับเข้ามาข้างในเร็วๆเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้ออด้วยเด้อ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชม นะครับ พี่ทิ้ง3ตัวเลย <laughs> ต้องติดไว้ครับพี่ก้อย บางที่เห็นแบบ ว่าต้องเด่นคือจังมือนี้ได้3ตัว เพราะว่าเลขสูตรได้2กับ7เนาะ2กับ7 2กับ7ที่ ฟันเลขวิ่งเลขรูดให้อยู่ ในห้อง FC นะครับ2กับ7มาแต่ไปแยกกันแต่จับใส่นะครับเล่นเม็ดเดียว นะครับ ลองดูนะครับ ลองรูดดูถ้าให้แบบ2 4แล้วก็ไปเล่น2 3 2 4 2 5 2 6นะครับ มันซื้อขึ้นซื้อลง นะครับถ้าเผื่อมาคุ้มนะครับทุกท่านนะไม่ต้องไปรูดเต็มก็ได้นะครับทุกท่านนะ ใครที่มาดูไลฟ์สดอบ่อยๆอก็จะบอกแนวทางนะครับ แนวทางที่อซื้อนะครับ ผิด น้อยมากนะครับทุกท่านนะ3กับ7ด้วยค่ะ อะไรครับ3กับ7พี่อ้อยอะไรครับ3กับ7ดาวเหรอครับดาววันนี้เหรอ ดาวเมื่อนี้บ่ <coughs> โอ้แป๊บหนึ่งนะครับทุกท่านรอได้เนาะ เดี๋ยว เขียน แป๊บหนึ่ง เพราะว่าเอาทำใส่กระดาษเขียนเลยดีกว่าเนาะ เขียนเลยดีกว่าเดี๋ยวเอาเขียนแป๊บหนึ่งนะครับเตรียมแคปเอานะ ใครพร้อมแล้วกดหนึ่งมา กดหนึ่งมาหลายๆครับพี่น้องมันจะได้แตก กดหนึ่งมาให้กำลังใจกัน เด้อพี่น้องเด้อ กดหนึ่งมาให้กำลังใจกันหน่อยเร็วขอให้แตกๆเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิเล่นหนึ่งมื้อนี้ โอ้เบิ่น11สบ ยานเบิ่น11ไหมพี่น้อง นะครับขอให้มานะครับเพื่อนนะ ขอให้มา มาขอให้มาเตรียมเลย ดูก่อนนะครับเพื่อนนะ กวน11มากเลยนะครับ1100นะครับ เดี๋ยวเอาให้แคป นะครับเตรียมแคปเอาชอบก็ตามนะครับเพื่อนนะเอา ให้เป็นแค่แนวทางนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ชัดไหมครับ ชัดไหมครับทุกท่านครับ นี่นะ ใครแคปแล้วกดหนึ่งมาให้อนะครับเพื่อนนะ จะได้รู้เนาะ เห็นไหมครับ ตัวขีดแดงๆมีความหมายนะ ตัวขีดแดงๆมีความหมายนะครับเพื่อนนะ9แชร์จ้าขอบพระคุณครับพี่กันนิกา แคปแล้วกดหนึ่งให้อนะครับ อชอบ245นะครับ3ตัว245นะครับเพื่อนนะ425นะครับ425นะครับเพื่อนนะ นะได้กันหมดแล้วเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเพื่อนนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ พรุ่งนี้เรามาลุย นะครับเรามาขอพรปู่กันนะครับเพื่อนนะ พรุ่งนี้เรามาขอพรปู่กันมาขอให้แตก3ตัวนะครับ มือใดสิฮอดวันพระพี่น้องเนาะ ถึงวันพระถ้าวันพระไม่แตกพรุ่งนี้ วันถัดไปของวันพระจะแตกนะครับทุกท่านสังเกตดูดีๆนะครับที่จุดธูปนะครับใครเป็น FC เลขธูปอยู่นะครับทุกท่านนะ เวลา วันพระแต่ก่อนวันพระนี่แตกนะครับแม่นมากนะครับเลขธูปปู่ทีนี้ไม่แตกวันพระวันถัดมาจะแตกนะครับทุกท่านนะ วันนี้เลขธูปปู่ก็มาห้างนะครับ ก็มาห้างอยู่นะครับเพื่อนนะเลขธูปปู่นะ มาห้างอยู่นะครับห้าง VIP นะครับถ้าใครดูไลฟ์สดได้แน่นอนนะครับเพื่อนนะ ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดที่อพูดคุยกับ FC พูดคุยกับพี่น้องเราเนาะ ได้แน่นอนครับพี่น้อง ถ้าตามนะพรุ่งนี้วันพระค่ะโอ้สาธุ วันพระ จิ้มระวังนะครับเพื่อนนะออกลัวมากเลยนะเนาะพี่วันเพ็ญเนาะ ใครที่เป็น FC ใครที่เป็น FC เลขธูปปู่นะครับพวกกันนะวันพระนี่ เล่นยากนะครับแต่ดูก่อนนะ แต่น่าสนนะครับที่เขาบอกว่าจุดธูปวันพระจะแม่นนะครับเพื่อนนะแต่ของเราจะเป็นวันถัดไป ส่วนมากจะเป็นวันถัดไปนะครับจากวันพระนะครับเพื่อนนะที่จะแตกนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านติดตามดูแล้วกันนะครับตัวน้อยๆ ใครพิมพ์อะไรมาก็ซื้อเอานะครับเพื่อนนะขอพรปู่วันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับอย่าลืมใครที่จะเอาเลขธูปปู่ไปจิ้มดาวไปจิ้ม หวยหุ้นนะครับ151751นะครับเพื่อนนะ ถ้ามันมาคู่กันเราก็ปรับตัวหนึ่งแปลงเลขนะครับวันนี้ขอให้โชคดีขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรอบดึกนะครับไม่ทิ้งกันนะครับถึงจะคนดูน้อยก็ไม่เป็นไรมาด้วยใจนะครับ ถูกผิดต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับเพื่อนนะอให้เป็นแค่แนวทางนะครับอให้เป็นแค่แนวทางหวยมีเข้ามีหลุดวันนี้ขอให้โชคดีขอให้ปังปังขอให้ทุกท่านปังปังที่เข้ามาขอให้ถูก3ตัวสาธุสาธุครับ วันนี้ขอให้โชคดีครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ